โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ จะมารีวิวตัวละครชิโร่ ที่เพิ่งสุ่มได้ตัวนี้ ใช่ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะ ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรครับ ก็เลยคิดไม่ออกว่าจะทำคลิปอะไรดี วันนี้จะมารีวิวตัวละคร ชิโร่ เดี๋ยวจะมารีวิวด้วย มันมีอีเวนต์ใหม่มาด้วยที่โลกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปรีวิวอีกคลิปหนึ่งไม่ใช่คลิปนี้ โอเคใส่ตัวละครไป ตัวนี้เป็นธาตุไม้ จะเรียกธาตุไม้หรือ ธาตุพืชก็ได้ โอเค เอา buff ไปด้วย ตัวนี้สามารถ อีโวตัวละครได้นะ ผมจำไม่ได้ว่าตัวอะไร แต่ผมสุ่มเอา จากตู้ Z ตัวหนึ่งหาตัวเอลวินไม่เจอ โอเค ตัวนี้ stat เริ่มต้นก็คืออยู่ที่ 5 วิโจมตี 1 ที ระยะ 30 damage 60,000 ใช้เงิน 50,000 ในการวาง ตัวนี้อาจจะต้นเกมไม่ได้แต่อาจจะเป็นตัว late game ได้ เราต้องมาดูกันว่ามันจะโหดไหม มันจะดีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ดู spoil ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ เพิ่งมารู้ว่ามันอัปเดต โอเค ใช่ เพิ่งมารู้ว่าอัปเดต เยี่ยม เดี๋ยวมันจะมีอีก2ตัวมั้ง 2-3 ตัวนี่แหละ ใช่ จะมี 2-3 ตัวที่ มันมาใหม่ แต่ผมรอให้มันเข้าตู้ก่อนแล้วค่อยมารีวิว คลิปนี้อาจจะลง late นิดนึง แล้วผมก็ใกล้จะเปิดเทอมด้วย ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดี จะเปิดเทอมวันที่ 17 นะครับ โอเค เพิ่มเลือดมอนก่อนเลย เมื่อกี้มันตี 60,000 ใช่ไหม เพิ่มไป เอาสัก เท่าไหร่ดีอะ 500,000 น่าจะได้มั้ง 500,000 500,000 ก่อนนะ เอาสปอนมอนมา โอเค ตัวนี้การโจมตีจะเป็นโค Circle LE นะฮะ ก็เหมือนตัวปกติ ตัวทั่วไปเลย เปิดเอฟเฟกต์ด้วย ผมไม่เคยดูเฟรดนะฮะ ผมไม่เคยได้ดูเฟรดสักมากสักเท่าไหร่ ไม่เคยดูเลยด้วยซ้ำถ้าใครรู้ว่ามัน ในเรื่องมันอาจจะเท่ก็ได้แต่ ถ้าใครเป็นแฟนคลับอ่ะอาจจะคิดว่ามันเท่แต่ผมไม่รู้ไงว่ามันเท่หรือเปล่าผมไม่เคยดูโอเค อัพขั้นแรกใช้เงิน 100,000 บวก damage มา 75,000 ขั้นที่2บวกใช้เงิน 125,000 บวก damage มาเท่าเดิม ขั้นต่อไปเปลี่ยนท่านะฮะ ขั้นต่อไปเปลี่ยนท่า โอเค ขั้นต่อไปบวก damage มา 80,000 บวกระยะมา 12 แล้วก็เปลี่ยนท่าว่าอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน เป็นหนึ่งเอามาตั้งตรงนี้ ทำไมเกมมันกระตุกวะ นี่คอมกูกากเลยเรือเลย โอเค วาง อัพไป ดูซิว่ามันจะเท่หรือเปล่า ฮะ แล้วทำไม มันตีครั้งที่2แล้วดาบไม่หมอกอ่ะ เราช่างมันเถอะแอนิเมชันมันอาจจะเร็วเกินไป จนดาบ spawn ไม่ทัน โอเคเพิ่มเลือดมอนก่อนเดี๋ยวมันตายเร็วเกินไป ล้านหนึ่งก็พอล้านหนึ่ง คลิปนี้เรียวๆเลย โอเคอัพขั้นต่อไปบวก damage มา 80,000 ใช้เงิน 200,000 ขั้นที่5บวก damage มา 82,500 บวกใช้เงิน 220,000 ขั้นที่6บวก damage มา 85,500 ใช้เงิน 250,000 อัพประมาณกี่ขั้นวะ 6 7 8 ขั้นประมาณ8ขั้น ขั้นที่7บวก damage มา 90,000 ใช้เงิน 27,000 เอ้ย 207,000 เอ้ย 270,000 โอเคต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ จะบวก ระยะมา 50 บวก SPA ก็คือวินาทีในการโจมตีบวกอีก 5 วิกลายเป็น 10 วิในการโจมตี1ที แล้วก็บวก damage มา 100,000 ใช้เงินอัพ 300,000 เฮ้ยมีท่าด้วย ชื่อว่าซอสบล็อกซอสบล็อก น่าจะเป็นการกันฐานมั้งน่าจะใช่มันบล็อกบล็อกอะไรสักอย่างขอดูท่าก่อน โอ้ ค่อนข้างสวย อยู่ในระดับหนึ่งเป็นการกางอาณาเขต กางอาณาเขต บัมโอเค แล้วก็ เพิ่มความเร็วของพวกนี้ก่อนจะดูว่ามันจะ การบ้านยังไง มันตายก่อนหรือเปล่า ให้มันออกวงแล้วให้มันใกล้ๆบ้านก่อนแล้วค่อยกด โอเค 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เฮ้ย กันนานอยู่นะเนี่ย เฮ้ย กันนานหรือเกมกูค้าง โอเค มันกันนาน โอเค เข้าฐานไปแล้ว เดี๋ยวออกไปรีวิวนอกเกมแล้วกัน ว้าวแพ้ ตัดไปหน้าเกมอีกทีหนึ่ง โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะมารีวิวตัวละคร Star Pass ไม่ใช่ Star Pass โอ้ ติดคำว่า Star Pass มากไปหน่อยมารีวิวตัวละครชิโร่6ดาว damage ของมันเวล1จะอยู่ที่ 728,550 แต่ถ้า buff ไปเนี่ย จะ damage จะอยู่ที่2,185,650กันเลยทีเดียวเชียว ก็ค่อนข้างแรง อยู่ในระดับหนึ่ง ระยะอยู่ที่ 92 10 วิโจมตี1ทีก็ค่อนข้างทดแทนก็ได้แต่ถ้าตัวนี้ใส่ออฟระยะน่าจะระยะอยู่ที่100กว่า110 100ไม่ถึง110อ่ะ108 107นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปรีวิวตัวละครอะไรก็มาดูกัน ส่วนคลิปรีวิว อีเวนต์ใหม่ที่มันมาแล้วนะ แล้ว คลิปนั้นน่าจะอัดพรุ่งนี้ ไม่น่าจะได้อัดวันนี้ คลิปนี้น่าจะลงประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนั้น แล้วเจอกัน บ๊ายบาย